สวัสดีครับ กลับมาพบกับ gamerupdate สรุปข่าวสารวงการเกมประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข่าวแรกนะครับผม Monster Hunter World ฮะได้ประกาศ update ใหญ่นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ โดยมีการเพิ่มมังกรที่เรียกว่าเป็นตัวร้ายหลักของโลก Monster Hunter อย่าง Fatalis นะครับ มังกรดำแห่งการทำลายล้างผู้เกลียดชังมนุษย์นั่นเองนะครับ เป็นบอสใหญ่นะฮะตั้งแต่ภาคแรกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็น monster ลับนะครับผมที่ผู้เล่นก็จะได้เจอกันมาเกือบทุกภาคนะครับ ซึ่งแฟนๆก็สามารถเข้าไปล่ากันได้แล้วนะฮะวันนี้นะครับ
Been expanded.
ข่าวต่อมานะครับ ก็มีรายงานเช่นกันนะครับผมว่าทาง Capcom นะฮะเตรียมที่จะพัฒนา Monster Hunter ภาคใหม่นะครับโดยจะลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch นะครับผมแล้วก็ยังรายงานด้วยว่าจะเป็นการใช้ตัว อาร์ อี Engine นะฮะในการพัฒนา ซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวนะครับผมว่าจะเป็นยังไงสำหรับ Monster Hunter ภาคใหม่นี้นะครับแล้วก็การที่มี อาร์ อี Engine พัฒนาเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะมีเกมระดับ High End อื่นๆนะลงไปพัฒนาด้วยเช่นกันนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมก็ Bethesda นะครับผมได้ออกมาเผยนะครับว่า The Ancient Gods Part วันนะครับผมเนื้อเรื่องเสริมของเกม Doom Eternal นะฮะบอกว่าเนื้อเรื่องดังกล่าวนะครับผมจะเป็น ดี แอล ซี แบบ Stand Alone นะครับหมายความว่าทุกคนเนี่ยสามารถซื้อมาเล่นได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีตัวเกมหลักแต่อย่างใดนะครับใครที่สนใจจะเล่นเกม Doom นะฮะแล้วก็สนใจที่จะเล่นภาคนี้นะครับผมเปลี่ยนจากสู้ปีศาจเป็นพระเจ้าบ้างนะครับผมก็ลองซื้อมาเล่นกันได้นะครับ ข่าวต่อมาครับเป็นข่าวลือนะครับผมว่าในปีครบรอบ สามสิบห้า ปีของ Mario นี้นะครับจะมีการ remaster เกม Super Mario ขึ้นมานะครับ โดยตามข่าวลือก็บอกว่าเป็นการรวม Mario นะฮะที่มีรูปแบบเกมเล่นเป็น ทรี ดี นั่นเองนะครับผมในชื่อ ทรี ดี World Deluxe นะครับผมซึ่งก็มีข่าวลือว่าจะเปิดตัวในช่วง Holiday นี้นะครับ ยังไงแฟนๆก็รอติดตามข่าวกันได้เลยนะฮะ ข่าวต่อมาก็เป็นทางฝั่ง Fall Guys บ้างนะครับผมโดยทางผู้พัฒนานะครับอย่าง Mediatonic นะครับผมได้ออกมากล่าวถึงความเป็นไปได้นะฮะที่หลายคนเรียกร้องกันนั่นก็คือ การขยาย
In Season two, you'll be dressing your Fall Guy as a medieval hero and competing across brand new rounds inspired by epic quests from the Middle Ages.
ไปลงกับแพลตฟอร์ม อื่นๆนะครับผม ซึ่งทางทีมงานก็บอ กว่าพวกเขาสนใจนะ ครับที่จะนำไปลง แพลตฟอร์มอื่นๆนะฮะแต่ว่านะครับอยาก จะทำบน
Traverse giant drawbridges, dodge swinging axes, and scale movable sea jumps in the quest for ultimate game show glory.
พี ซี แล้วก็ PlayStation โฟร์ ให้ดีก่อนนะครับผมเพราะ งั้นก็อาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้นะครับผมที่แฟนๆแพลตฟอร์มอื่นๆจะได้เล่นเจ้า Fall Guys นะครับผมยกเว้นมือถือซึ่งก็มีทีมพัฒนาจากประเทศจีนนะครับผมรับไปทำเป็นช่วงต่อแล้วนะครับ ต่อมานะครับผม อี เอ Play นะฮะบริการรายเดือนของทาง อี เอ นะครับก็ได้เปิดบริการบน Steam แล้วนะครับโดยคิดค่าสมัครเดือนละเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมหรือเหมารายปีก็ เก้าร้อย บาทนะครับผมรับสิทธิ์เล่นเกมในคลังของ อี เอ ฟรีนะครับผมแล้วก็มีเกมใหม่ๆอย่างเช่น FIFA ยี่สิบเอ็ด นะครับผมเล่นก่อนใครฟรีเลยนะฮะสามารถสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ข่าวต่อมาก็เป็นทางฝั่ง Ubisoft บ้างนะครับผมโดยงาน Ubisoft Forward ครับงานขายของนะครับผมของทาง Ubisoft นะฮะก็ประกาศวันต่อไปแล้วนะครับผมก็ได้แก่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับตามเวลาในประเทศไทยนะครับผมซึ่งก็จะมีงานเริ่มนะฮะในตอนประมาณตีหนึ่งนะครับผมเตรียมขนเกมใหม่มาโชว์มากมายนะครับผมรวมไปถึงเปิดเผยเนื้อหาต่างๆนะครับของเกมที่ได้ประกาศออกมาแล้วด้วยนะครับ ข่าวต่อมาก็เป็นข่าวหลุดนะครับผม
Let's have a dream which isn't under control.
ของทาง Xbox นะครับผมโดยเป็นข่าวของเครื่องคอนโซลที่ทาง Xbox ยังไม่ได้ประกาศเปิดตัวนะครับแต่ก็มีข่าวลือมาเป็นระยะนะครับผม ก็คือ Xbox Series S นั่นเองนะครับโดยมีผู้ใช้งานนะครับผมที่ได้ทำการ
Then you would get more and more adventurous.
ซื้อ จอย Xbox นะ
And you would make further and further out gambles as to what you would dream.
ครับผมอันใหม่มานะฮะ แล้วด้านในก็แถม Game Pass Ultimate นะครับผมซึ่งในนั้นก็มีระบุไว้ว่าสามารถใช้ได้กับบนเครื่อง
And finally, you would dream
Xbox Series S นะครับ ผมก็เรียกได้ว่าแทบจะยืนยันเลยครับว่าเจ้าคอนโซลดังกล่าวมีอยู่จริงนะครับโดย
where you are now.
Xbox Series S ครับเป็นเครื่องคอนโซล Next Gen นะครับคล้ายๆกับ Xbox Series X นะครับแต่ว่าจะถูกปรับลดสเปคลงมานะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานบนทีวีระดับสูงนะครับใช้กับทีวีธรรมดาทั่วไปนะฮะก็สามารถเล่นได้นะครับยังไงก็ต้องมารอดูการเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไปนะสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับ ข่าวต่อมานะครับผมก็เป็นข่าวของ Resident Evil Village บ้างนะครับผมโดยทาง Capcom ก็ออกมา ยืนยันนะครับว่าในงานโตเกียวเกมโชว์นะฮะในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้นะครับจะมีการเปิดเผยรายละเอียดของตัวเกมเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับใครที่เป็นแฟนๆนะครับเกมผีชีวะนะครับก็เตรียมเตรียมรับชมติดตามกันได้เลยนะครับ มาฝั่ง Dead by Daylight บ้างนะครับผมโดย Dead by Daylight ก็ได้เปิดเผยนะครับผมเวอร์ชันใหม่มานะครับ Dead by Daylight Realm Beyond นะครับผมซึ่งก็เป็น Dead by Daylight ที่จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะครับผมอัปเกรดกราฟิกและระบบต่างๆให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะสานต่อไปยังเครื่อง PlayStation ไฟว์ นะครับแล้วก็ Xbox Series X นะครับพร้อมทั้งยืนยันว่าผู้ที่มีตัวเกมอยู่แล้วนะครับผมบนเครื่องคอนโซลปัจจุบันนะครับจะได้รับการอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นใหม่ฟรีๆเลยทีเดียวนะครับผมเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆอย่างมากเลยนะสำหรับเกมดมดนนั่นเองนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมก็มีข่าวลืออีกแล้วนะครับว่า Prince of Persia Remake นะครับผมกำลังจะมานะฮะในประมาณสัปดาห์หน้านะครับผมอาจจะประกาศในงาน Ubisoft Forward นั่นแหละนะครับซึ่งก็มีข่าวลือมาสักระยะแล้วนะครับว่ามีการ Remake Prince of Persia นะครับแต่ว่ารอบนี้นี่มีชัดเจนนะครับว่าจะเป็นภาค The Sands of Time นะครับผมภาคแรกที่เคยวางจำหน่ายเมื่อปี สองพันสาม นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน Prince of Persia ภาคที่ได้รับการชื่นชมมากที่สุดเลยในซีรีส์นะครับแฟนๆของเจ้าชายแห่งกาลเวลานะก็เตรียมซื้อกันได้นะ ข่าวต่อมาก็เป็นเรื่องของ Marvel Avengers บ้างนะครับผมหลังจากที่ได้ปิดเบต้าแล้วก็เปิดวางขายแล้วนะครับผมโดยในข้อมูลตอนนี้นะครับผม Marvel Avengers นะครับเป็นเกมที่มีผู้เล่นดาวน์โหลดเบต้ามาเยอะมากๆเลยนะครับผมโดยมีข้อมูลว่ามีการดาวน์โหลดกว่า หก ล้านครั้งนะครับแล้วก็เป็นเกมที่มีผู้เล่นโหลดเบต้ามาเล่นเยอะมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับของเครื่อง PlayStation เลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ Crystal Dynamics ด้วยนะฮะโดยตอนนี้ก็ได้วางจำหน่ายแล้วนะครับผมพร้อมกับเปิดตัวนะฮะฮีโร่เพิ่มเติมนะครับผมจากต่อจาก Hawkeye ก็เป็น Kate Bishop นะครับ Hawkeye หญิงนั่นเองนะครับใครที่สนใจก็สามารถหามาเล่นกันได้แล้วนะครับผมสำหรับเกม Marvel Avengers ครับ ไปแล้วนะครับผมสำหรับ อีรีน่าเกมเมอร์อัพเดต ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่สนใจนะฮะชื่นชอบแล้วก็อยากติดตามไม่พลาดข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับผมที่ YouTube ของ Erena นะครับ แล้วก็ไปกดติดตามแฟนเพจของ Erena บน Facebook กันด้วยนะครับผมหรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อีรีนา ดอท คอม นะครับ มีข่าวสารให้ได้ติดตามแล้วก็มีทัวร์นาเมนต์เกมดีๆให้เพื่อนๆได้ลงสมัครเล่นกันด้วยนะครับ มีของรางวัลมากมายนะฮะแล้วเจอกันใหม่กับ อีรีน่าเกมเมอร์อัพเดต ครับผมเจอกันทุกวันเสาร์ฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ